ขอรับฉัน รับไม่ได้
นิมนต์ยิ้มเดลี่ คนดีไม่คอร์รัปชัน หืม เห็นทีว่าจะต้องถึงเวลาบูรณะแล้วสินะ
ฮะไอ้ไอ้ปั๊บ
โอ้ยเดี๋ยวได้ยินมาว่าโบสถ์กำลังจะพังงั้นเหรอคะหลวงพี่
แค่หลังคารั่วนะโยม
โอ้ยอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เงินเยอะสิเจ้าคะ
ทำไมต้องใช้เงินด้วย เดี๋ยวพวกเราช่วยกัน มีชาวบ้านมาช่วยกันซ่อมแซม ไม่นานก็เสร็จขอรับ
นี่มันยุคไหนแล้วไม่ใช่อโยธยานะจ๊ะจะได้มีคนมาช่วยสร้างวัดมันต้องมีเงินจ้างเดียนมีข้อเสนอจะขอเป็นผู้ซ่อมแซมทั้งหมดบูรณะโบสถ์แห่งนี้ให้ใหม่เอี่ยมเลยถือว่าเป็นการทำบุญเพียงแต่ว่า
มีเลสันไหน
แค่หลวงพี่พอเพียงช่วยพูดให้ชาวบ้านยอมขายที่ดินให้เดียนเท่านั้นเองง่ายๆชาวบ้านเชื่อหลวงพี่อยู่แล้วล่ะค่ะ
ความอยากได้อยากมีเป็นกิเลสอย่างหนึ่งแม้ทางวัดจะต้องการซ่อมอุโบสถก็ตาม แต่คุณมุกติดสินบนอาตมาด้วยความอยากนี้มันคอร์รัปชันชัดๆทางวัดคงจะรับไม่ได้ปล่อยให้วัดผุพังยังดีกว่าสร้างวัดด้วยเงินไม่บริสุทธิ์นะโยม
เดียนจะไม่ทำอีกแล้วเจ้าค่ะ